แม่มดน้อยผจญภัย ตอนที่ สิบเอ็ด วิกฤตของหมู่บ้าน เกิดจากจุดเริ่มต้นแห่งหายนะ จากความเดิมตอนที่แล้ว ซันนี่จ้องมองวิญญาณแห่งพายุ ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวัง โปรดบอกฉันเถอะว่าเกิดอะไรขึ้นในหมู่บ้านของเรา และยายของฉันหายไปไหน วิญญาณแห่งพายุพยักหน้าเล็กๆ และเริ่มเล่าเหตุการณ์ทั้งหมด ด้วยน้ำเสียงที่ก้องกังวาน เหตุการณ์ก่อนรุ่งเช้า การปรากฏตัวของแม่มดชุดดำ ในช่วงก่อนรุ่งสาง วิญญาณกล่าว หมู่บ้านถูกบุกรุกโดยแม่มดสูงอายุผู้หนึ่ง นางสวมชุดคลุมสีดำ และปรากฏตัวลอยอยู่เหนือหมู่บ้าน ร่างของนางเต็มไปด้วยกลิ่นอาย ของเวทมนต์โบราณที่ทรงพลัง แม่มดชุดดำร่ายคำสาปเก่าแก่ลงมายังหมู่บ้าน กลุ่มหมอกสีดำถูกโปรยไปทั่ว พร้อมกับเสียงหัวเราะเย็นเยียบของเธอ คำสาปนั้นช่างร้ายกาจ ข้าพยายามใช้พลังลมของข้าเพื่อต้านไว้ แต่ข้าไม่สามารถหยุดยั้งมันได้ คำสาปแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน อย่างรวดเร็วในพริบตา ทุกคนในหมู่บ้านตกอยู่ในคำสาป เจ็บป่วยและไร้เรี่ยวแรงยกเว้นเจ้า วิญญาณแห่งสายลมกล่าว พร้อมจ้องมองซันนี่ด้วยสายตาแน่วแน่ ซันนี่ขมวดคิ้ว ทำไมฉันถึงไม่โดนคำสาปนั้น นั่นเป็นสิ่งที่ข้าไม่อาจตอบได้ แต่บางสิ่งในตัวเจ้าปกป้องเจ้าไว้ วิญญาณแห่งพายุตอบอย่างคลุมเครือ เมื่อเจ้าออกเดินทางไปหาดอกอัมโบรเซีย ในช่วงเจ้าไม่อยู่ แม่มดชุดดำกลับมาที่หมู่บ้านอีกครั้ง คราวนี้ นางไม่ได้แค่ร่ายคำสาป แต่กลับร่ายเวทมนต์ลูกไฟจำนวนมาก ลุกโชนเต็มท้องฟ้า ลูกไฟเริ่มพุ่งลงมาสู่บ้านเรือนทุกหลัง ทันทีที่ลูกไฟกำลังจะตกลงมา หมู่บ้านกลับถูกปกป้องด้วยบาเรียสีทอง ที่ส่องประกายเจิดจ้า วิญญาณแห่งพายุเล่าต่อ แสงนั้นพุ่งมาจากบ้านของเจ้า ยายของซันนี่ปรากฏตัวในชุดคลุมสีขาวบริสุทธิ์ ร่างของเธอเปล่งแสงราวกับเทพธิดา ยายร่ายเวทมนต์ที่ทรงพลัง จนสามารถหยุดลูกไฟทั้งหมดจากแม่มดชุดดำ กล้าปรากฏตัวออกมา เลิกซ่อนตัวแล้วหรือ อลิส แม่มดแห่งความมืดกล่าว ในเมื่อ เดีย เพื่อนเก่าแก่อย่างเจ้ามาหา ข้าจะมัวเก็บตัวอยู่ได้อย่างไร คุณยายตอบกลับ คุณยายและแม่มดแห่งความมืด ยืนเผชิญหน้ากันกลางท้องฟ้าเหนือหมู่บ้าน เสียงฟ้าร้องคำรามก้อง ราวกับสะท้อนถึงความตึงเครียด พลังเวทมนต์จากทั้งสองแม่มด กระจายออกไปจนสายลมรอบตัวพัดแรง เดีย เลิกทำลายชีวิตคนอื่นซะ สิ่งที่เจ้าทำ มันไม่มีวันนำมาซึ่งความสงบสุข ฮ่าฮ่าฮ่า ความสงบสุข แกคิดว่าสิ่งที่แกทำจะช่วยให้โลกนี้สงบได้หรือไง อลิส มันจบแล้ว แสงสว่างของแกมันริบหรี่เกินไป แม่มดแห่งความมืดยกมือขึ้น ร่ายเวทมนต์ด้วยเสียงแหลมคม วงเวทสีดำปรากฏขึ้นที่เท้าของเธอ พลังแห่งความมืดพุ่งขึ้นมา เป็นลำแสงสีม่วงดำพุ่งตรงไปยังอลิส คุณยายตั้งสมาธิ ยกไม้กายสิทธิ์ของเธอขึ้น ละอองประกายดาวสีทอง ลอยขึ้นมาจากพื้นรอบตัวเธอ และรวมกันเป็นโล่แสงสว่าง เมื่อพลังแห่งความมืดปะทะกับโล่แห่งแสงสว่าง เสียงระเบิดกึกก้องทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน ลำแสงสีทองและสีดำปะทะกันกลางอากาศ เกิดเป็นแรงสั่นสะเทือน ที่พัดหมอกควันรอบๆออกไป แม่มดแห่งความมืดไม่รอช้า เธอร่ายเวทอีกครั้ง วงเวทที่ใหญ่กว่าเดิมปรากฏขึ้นกลางอากาศ พลังแห่งความมืดก่อตัวเป็นงูยักษ์สีดำที่เลื้อยออกจากวงเวท งูยักษ์ส่งเสียงขู่คำราม ก่อนพุ่งเข้าใส่คุณยาย โปรดติดตามชมตอนต่อไปได้ต่อในตอนหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ